โค้ก
ว่า
โอ้แล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ยฮะ
มึงไม่เชื่อมั่นกูไง มึงไม่เชื่อมั่นกูเดี๋ยวกูจะสอนให้ฟังว่ามึงจะไปยังไงมึงถึงตรงนี้นะมึงกดในตัดเลย
โอ้ กดในตันเลย
มึงมึงกดในตัดเลย
อืม
ไปเลยไปหน่อยปุ๊บมึงกดปล่อยน้ำมันในนี่เลยไอไอไนออกเทนอะไรออกเทนอะไรออกซิเจนอะไรน้ำมันอะไรนะ
ออกเทนออกเทน
ออกออกเทนออกเทนเลยมึงเปิดเปิดแล้วเปิดออกเทนเลยแล้วมึงกดเลยกดกดปุ๊บกดสับสองปุ๊บสับสองแล้วเห็นฟันพุ่งข้างหลังปุ๊บมึงสับสามเลยสับสามปุ๊บไปเลยตรงนู้นเลยไปถึงตรงนู้นปุ๊บมึงผ่อนคันเร่งเลยผ่อนคันเร่งเลย
เบานะ
ผ่อนคันเร่งเลยเบาเพราะว่าพังมาแล้ว
พังไปแล้ว
พังไปแล้วอย่าลืมกดไนตรอกเจนไอ้นะ
เรียบร้อย ออกเทน
ออกเทนด้วยออกเทนถ้าเรากดออกเทนไม่มีจมแน่นอนมึงเชื่อกูมึงเชื่อใจมึงเชื่อใจกูเนี่ยกูทำทางมึงไม่ต้องกลัวเลยแต่ว่ามึงต้องขี่อย่างที่กูบอกนะ
อืม อ่า
มึงต้องขี่อย่างกูบอกนะหนึ่งสองสามนี่มึงสับไปเลยตรงนี้เนี่ยตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งนะ
อ่าอ่า
ตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองตรงนี้สามนะสับไปเลยปุ้ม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 มึงเคย
สามเกียร์พอ
มึงเคยเห็นไหมพวกเชิดสิงโตป่ะ
อ่า
ยกหน้าเลยปุ๊บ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 สามเกียร์ตรงนู้นปุ๊บ เขาขาดอยู่ตรงนู้น
เลี้ยวเลยอยู่หน้าโกกพี่ก็ไปดูผมเปลี่ยนแหนบด้วยแล้วกัน
<laughs> ถ้ามึงมัวขี้อ่อยๆมึงก็สู้เขาไม่ได้
อ๋อ
มันก็จะไม่มี story อ่ะมึงเข้าใจปะ
กดแฟสเลยนะ
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันมี story อ่ะ
อ๋อสตอรี่
story นี่คืออะไรปะเราจะได้จอดทำคลิปกันไงเวลารถจงรถจมโง่ไงดังนั้นเราก็ไม่มีคอนเทนต์เลยดิ
อ๋อจะ อ๋อ เออว่ะพี่พูดจา
เออมึงเชื่อกูดิแต่อย่าลืมนะไอ้ไอ้อะไรนะ
พูดจา บอกว่าพูดจาเรือไม่จอดอีกอ่ะ
อะไรวะเรือไม่จอดอะไรวะ
พูดจาไม่เข้าท่าเลย
แหมไอ้สัตว์แหมมีสับด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยมันตีตบปากแค่นี้
อื ม ไปไหนอ่ะ
ขับรถไอ้เหี้ย
เอาเอา